สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับ ตอนนี้นี่ผมอยู่ที่ สถานีรถไฟฟ้าศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะฮะ ก็ตอนนี้นี่เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาเย็นหลังเลิกงานครับ ก็สังเกตนะครับจะมีผู้คนเดินผ่านสัญจรไปมานี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มของ คนทำงานนะครับที่เลิกงานในช่วงเวลาเย็นนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นี่ผมจะมาทำคลิป การเดินจากจุดของ MRT ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยตรงนี้นะครับ จะไปยังจุดของ เดอะสตรีท รัชดา หรือว่าห้าง เดอะสตรีท รัชดานะครับ ก็จะใช้บริเวณจุดทางออกที่สี่นะ ตรงด้านหน้านี่จะเป็นจุดทางออกที่หนึ่งนะครับ ทางออกที่หนึ่งนี่รู้สึกว่าจะไปศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะ เดี๋ยว เดินไปที่จุดของ ทางออกที่สี่นะครับ ทางออกที่สี่ก็จะอยู่ ตรงจุดด้านนี้นะฮะ เนี่ยครับ เดินตรงไปด้านนี้นะครับ จะเป็นจุดทางออกที่สี่เพื่อที่จะ มุ่งหน้าไปยังห้างเดอะสตรีทรัชดา เนี่ยก็ดูผู้คนครับ ผ่านสัญจรกันค่อนข้างเยอะครับ ในช่วงเวลาเย็นนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศหลังจาก ช่วงเลิกงานนะครับ นี่มีร้านเป็น สตาร์บัค นะ ก็เป็นช่วงหลังเลิกงานในวันศุกร์นะครับ นะครับ ตรงนี้ทางออกที่สี่ครับเดิน เลี้ยวซ้ายไปด้านนี้นะ ก็มีป้ายบอกนะครับ เดินไปง่ายนะครับ เพราะว่ามีป้ายบอกชัดเจนนะครับ ทางออกสี่ นะครับ ก็มีทั้งบุคคลที่ เข้ามาใช้บริการด้านในสถานี แล้วก็พวกที่เดินออกจากสถานีนะครับ เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มพนักงานออฟฟิศนะครับ ที่เลิกงานในช่วงเวลาเย็นนะ นะครับก็มีหลากหลายวัยนะครับ ผู้ชายผู้หญิงนะฮะ กลุ่มของคนทำงานนะครับ นะครับ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้นี่ฝนตกลงมานะฮะ ก็จะมีหลายคนนี่พกร่มนะครับ เนี่ยฝนตกลงมาแต่ก็ไม่ได้ตกแรงมากนะครับ เนี่ยบรรยากาศบริเวณด้านนอกนะฮะ นะครับก็จะมีคนขายร่มขายลอตเตอรี่นะ แล้วก็ตรงด้านหน้านี่ก็จะเป็น จุดของ บริษัทไทยประกันชีวิตนะครับ เนี่ยตั้งอยู่ตรงนี้ไทยประกันชีวิต แล้วก็ตรงบริเวณทางเท้านะครับก็จะสังเกตนะจะมีพวก ของกินนะครับพวกสตรีทฟู้ดขายตั้งอยู่เรียงรายนะครับ ก็สตรีทฟู้ดนี่ก็มีอยู่มากมายนะครับพวกขนมจงขนมจีนนี่ก็มีนะฮะ แล้วก็มีทุเรียนด้วยนะครับ มีผลไม้ต่างๆนะครับ ข้าวโพดนะครับผลไม้พวกเงาะมังคุด นะครับสาคูลูกชิ้นผลไม้นะครับผลไม้ดอง นะครับก็เดินท่ามกลางฝนตกนะครับ บรรยากาศในช่วงเวลาห้าโมงกว่านะครับ เนี่ยเดินออกมาจะใช้เวลาเดินไม่นานมากนะครับ จากจุดของศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นที่ตั้งของ จ๊อดแฟร์รัชดานะฮะ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่มีจ๊อดแฟร์ตั้งอยู่หรือว่าเป็นตลาดนัดที่จะ เน้นขายในช่วงเวลายามค่ำคืนนะครับอีกจุดหนึ่งนี่ก็จะอยู่ บริเวณจุดของพระรามเก้านะครับ เนี่ยครับจ๊อดแฟร์ก็ถือว่าเดินทางสะดวกทั้งสองแห่งนะครับ ตรงนี้นี่จะอยู่ตรงใกล้ๆกับ MRT ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนี่ก็จะอยู่ตรง MRT พระรามเก้านะครับ เนี่ย บรรยากาศการสัญจรนะครับ บริเวณช่วงถนนรัชดาภิเษกนะครับมุ่งหน้าไปยังบริเวณจุดของแยกเทียนร่วมมิตรนะฮะ ก็รถยนต์นี่ก็หนาแน่นทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็จะมีผู้คนนี่มายืนรอพวก รถรับจ้างโดยสารหรือว่ารถโดยสารสาธารณะนะฮะ นี่ครับด้านหน้าทางเข้าของ จ๊อดแฟร์รัชดานะครับตอนนี้ก็เริ่มเปิดขายแล้วนะครับ รู้สึกว่าเริ่มเปิดขายกันตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นนะฮะ แล้วก็จะขายกันไปถึงประมาณน่าจะราวๆสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับ นะครับก็เดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ จากจุดของ MRT ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทางออกสี่นะครับไปยัง ห้างเดอะสตรีทรัชดาตรงนี้ก็จะเป็นห้างเหมือนกันครับ เป็นห้างบิ๊กซีรัชดานะฮะ ก็มีคนกางร่มกัน เยอะนะครับเพราะว่าฝนนี่ก็ ตกลงมานะครับ วันนี้นี่อากาศนี่ไม่ค่อยเป็นใจนะครับฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ก็ตอนนี้นี่ผ่านมาแล้วประมาณสองชั่วโมงกว่านี่ก็ยังไม่หยุดตกเลยนะครับสำหรับฝนนะ ตรงนี้ก็บิ๊กซีรัชดานะครับ ด้านหน้านี่ก็จะมีร้านไก่ทอด เค เอฟ ซี นะฮะ เนี่ยมีรถยนต์เข้าออกนะครับ สำหรับตรงด้านนี้นะ นะครับก็ใกล้จะถึงแล้วครับสำหรับจุดของ เดอะสตรีทรัชดานะครับจะเห็นมีเป็นสะพานลอยด้านหน้านะครับ สะพานลอยตรงนี้ก็สามารถเดินเชื่อมเข้าสู่ ห้างเดอะสตรีทรัชดาได้นะครับ ตรงจุดของบิ๊กซีรัชดาตรงนี้นี่ก็จะมีจุดให้บริการด่วนนะครับในการทำบัตรประชาชน คัดสำเนาทะเบียนบ้านงานรับคำร้องนะครับ ก็เป็นของสำนักงานเขตดินแดงนะครับมาตั้งอยู่ พอเป็นจุดของเดอะสตรีทรัชดานะครับ ให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับจุดของเดอะสตรีทรัชดาจะอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ มีงานทำบัตรประชาชนของสำนักงานเขตดินแดงนี่ก็จะตั้งอยู่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเดินบริเวณจุด ด้านล่างนะครับ เนี่ยจริงๆก็เดินด้านบนนี่ก็สามารถเดินไปได้นะนะก็จะมีจุดทางเชื่อมเข้าห้างนะ เนี่ยแต่สำหรับคลิปนี้นี่ผมก็ใช้ทางเดินด้านล่างตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมายังจุดของห้างเดอะสตรีทรัชดา ก็การเดินนี่อาจจะทุลักทุเลหน่อยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามีฝนตกลงมาแล้วก็จุดของทางเท้านี่ก็ไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่นะ ต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะครับ นะครับก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับ จุดของ เดอะสตรีทรัชดาหรือว่าห้างเดอะสตรีทรัชดานะครับ นะครับก็จะอยู่ตรง ติดกับ MRT ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวจะ ใช้บริเวณทางขึ้น ตรง ด้านนี้นะฮะก็สามารถเข้าได้หลายทางครับมีทั้งเข้าทางด้านชั้นล่างทางด้านนี้ก็ได้ครับหรือว่าจะเดินขึ้นบันไดข้างบนครับแล้วก็ขึ้นไปยังชั้นบนได้นะแต่ผมก็จะ เดินเข้าตรงจุดด้านหน้านี่ครับหรือว่าชั้นล่างนะฮะ ก็เป็นห้างที่ค่อนข้างใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะครับ อยู่ติดกับ MRT ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับใช้บริเวณจุดทางออกที่สี่นะฮะ นี่ครับมาถึงแล้วนะฮะ เนี่ยบรรยากาศด้านในนี่ก็จะมีเป็น โซนพวกขายของกินนะครับพวกขนมปังนะฮะ มีร้านชา นะครับแล้วก็ เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ตรงนี้นี่ก็เน้นเป็นพวกโซนของกินเป็นหลักเลยนะครับ เนี่ยตรงด้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวมันไก่นะฮะ เนี่ยบรรยากาศด้านภายในของ เดอะสตรีทรัชดา เดอะสตรีทรัชดานะครับ ก็ผมก็เดินมา ดูบรรยากาศไปด้วยครับตอนนี้ก็ใช้เวลามาประมาณราวๆ สิบนาทีนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศการเดินในช่วงเวลาหลังเลิกงานนะครับผู้คนนี่ก็เดินผ่านสัญจรไปมากันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในช่วงเวลาก่อนหกโมงเย็นนะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศการเดินจาก MRT ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับมายังจุดของห้างเดอะสตรีทรัชดาก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ